Hi class, how's it going? Welcome back to English class. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษอีกครั้งนะคะ เจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาทบทวนอีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราเรียนไป แล้ววันนี้คุณครูก็จะมีเพลงมาสอนเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะ Let's get started นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้เอามือชี้ที่รูปนะคะ แล้วก็อ่านออกเสียงตามนะคะ ถ้าใครอ่านได้แล้วก็อ่านพร้อมๆกับคลิปเลยนะคะ
Pupil's Book, Unit 3, page 38. 2. Listen, point, and repeat. 1,
Doctor.
Doctor.
2,
Nurse.
Nurse.
3,
Artist.
Artist.
4,
Singer.
5,
Actor.
6,
Vet.
7,
Businessman.
8,
Businesswoman.
9,
Bus driver.
10.
Pilot.
โอเค 10 คำนี้นะคะ เราลองมาดูเพลงกันนะคะ เพลงที่เราจะเรียนวันนี้นะ เราครูจะให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ
Pupil's Book, Unit 3, page 39. 5. Listen and choose. Then sing the song.
Does your aunt do? What does your aunt do? She's an artist. Where does she work? Where does she work? She works in a studio.
โอ้เราลองมาทำอันนี้ไปด้วยเลยดีกว่านะคะ โอเค เพลงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆฟังนะ แล้วก็ลองมาช่วยครูเติมเลือกคำที่เด็กๆได้ยินกันนะคะ โอเค
What does your aunt do? What does your aunt do? She's an artist.
Artist หรือว่า singer คะ
Where does she work?
Artist นะ
Where does she work? She works in a studio. What does your uncle do? What does your uncle do? He's a pilot. Where does he work?
Pilot นะ Where does he work?
Where does he work? He works on a plane.
สุดท้าย
What does your cousin do? What does your cousin do? She's a businesswoman. Where does she work? Where does she work? She works in an office.
โอเค ถูกหมดเลยนะ นี่ครูคิดว่าเด็กๆน่าจะฟังได้อยู่แล้วไม่ยากนะ ดูรูปก็รู้แล้วนะคะ โอเค เรามาดูคำประโยคในนี้กันนะ What does your aunt do นะคะ aunt แปลว่าป้านั่นเองนะคะ ที่เราเรียนไปแล้วนะ ในบทในชั่วโมงที่แล้วว่า what does your mom do? What does your dad do? แปลว่าคุณป้าของคุณทำงานอะไรนะคะ She's an artist เราก็เรียนประโยคนี้ไปแล้ว แต่เรายังไม่เรียนประโยคนี้นะคะ Where does she work? ประโยคนี้แปลว่า where แปลว่าที่ไหนนะคะ หล่อนทำงานที่ไหนนั่นเองนะเขาถามว่าป้าเนี่ยทำงานที่ไหนนะคะ เขาตอบว่า she's work in a studio อ๋อ หล่อนนะทำงานที่สตูดิโอนะ Where does she work? หล่อนทำงานที่ไหน Where does he work? เขาทำงานที่ไหน Where นะไม่ใช่ what นะ What จะเป็นแปลอีกความหมายนะ What does your aunt do แปลว่าคุณป้าทำงานอะไร แต่ where does she work แปลว่าทำงานที่ไหนนะ ขึ้นต้นด้วย where แปลว่าที่ไหนนะคะเด็กๆ โอเค นี่ก็เป็นบทเป็นคำเป็นประโยคที่ครูสอนนะคะ ทีนี้เราลองมาดูงานที่เราจะทำวันนี้นะคะ ให้เปิดหนังสือ activity book ในหน้าที่ 30 นะคะทำกิจกรรมที่ 1 และ 2 นะคะ activity book นี้เลย ง่ายมากก็เอาคำศัพท์ไปเติมนะคะ แล้วด้านล่างนี้เขาถามว่า where do they work ทำงานที่ไหนนั่นเองใครคำศัพท์ไหนบ้างที่ทำงานที่ hospital hospital แปลว่าโรงพยาบาลนะคะ office เป็นแปลว่า office เป็นสถานที่ทำงานนะ Theater แปลว่า โรงภาพยนตร์นะคะอ่ะลองเอาคำศัพท์มาใส่ดูนะคะ มีแค่2ข้อนี้ โอเค แค่นี้ค่ะ That's all for today สำหรับใครที่ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ ก็เขียนตัวเลขมาเขาอันนี้ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ต้องติ๊กแค่เติมคำศัพท์ลงไปนะ ก็คือเขียนลงไป ไม่ต้องวาดรูปก็ได้ค่ะ แค่ตีช่องแล้วก็เขียนคำศัพท์เหมือนอย่างในนี้นะ แล้วครูก็จะตรวจให้ โอเค That's all for today. See you again next time. Bye.